ใช่ไหมเบียร์เดี๋ยว
แม่น็อตขาด
ขาดเลย
เออ
สัตว์ โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing อีกแล้วนะครับวันนี้ ที่จริงนะครับเราจะมา เราจะมาทำสีนะครับจะมาทำสี ฝาปิดวาล์วนะครับของเวฟร้อยสิบนะครับแต่ว่า <laughs> น้องผมมัน มันได้จัดการนะครับขันน็อตนะครับแล้วก็น็อตมันขาดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูน็อตก่อนนะครับ
ดูดู
เห็นไหมครับน็อตมันจะ ขาดอยู่นะครับ นี่นะครับ ผลงานชิ้นโบแดงของน้องผมเองนะครับ เด็ดนะครับทีนี้แล้วก็ <laughs> ทีนี้นะครับก็เลยต้องมานั่ง นั่งเอาออกอยู่นะครับสว่านนะครับเดี๋ยวก็จะเอา เอาน็อตที่ขาดออกกับสว่านนะครับเดี๋ยวตอนนี้มันกำลังทำอยู่นะครับ ฝั่งไหนมองเห็นวะ คิดว่านานไหมครับกว่าจะเอาออกครับ
นานครับ
นาน
นานโคตรเลย
นานนะครับนานนาน ทีแรกขันไปทางไหนครับซ้ายหรือขวาครับ
หันไปทางขวาครับ
โอ้โหนะครับทีแรกขันไปทางขวาก่อนนะครับโอ้เป็นไงครับ แม่งสุดยอดจริงๆครับ มันโหดเกินนะครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมา เอาออกกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปทำสีนะครับทำสีฟ้านะครับเป็นสี ทำสีฝาเป็นสี สีเทาเข้มนะครับเทาควันบุหรี่นะครับ ก็ยาวยังครับช่างครับ ก็ยังครับ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ใกล้วันนี้หรือพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้
ใกล้จะพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ <laughs> คิดว่ามีโอกาสออกไหมครับ วันนี้นะครับ เอา
วันนี้ วันนี้ไม่มีโอกาสครับ
<laughs> วันนี้ไม่มีโอกาสนะครับ โหดเกิน เดี๋ยวก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่มีอะไรครับ ขำๆสนุกๆกันนะครับ ก็ ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปเร็วๆนี้นะครับจะมี คลิปรีวิวนะครับ เวฟร้อยสิบคันสีแดงนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่มาเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้จะตอนนี้จะสกัดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
เฮ้ย มาวะ มาวะ เอาวะ
ออกไหมครับออกไหมครับ
ออกครับออกครับ
ออกนะครับช่างมั่นใจนะครับ
มั่นใจว่าออก
ช่างมั่นใจว่าออกนะครับดูนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการสกัดน็อตนะครับไม่แนะนำนะครับสกัดนะครับให้ใช้วิธีวิธีอื่นดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้สกัดนะครับเพราะว่าเวลาสกัดเกลียวมันจะรูดนะครับ
แล้วทำทำไมครับ
มึงอะทำทำไมครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ก็จะออกมาสุดแล้วนะครับไปดูครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาสุดแล้วนะครับ โอ้ช่างคนนี้มันโหดนะครับ โหดเกิน ก็มันเขี่ยออกทีละนิดนะครับทีละนิด ยังไม่ได้ดีไหม ยับเลยนะขั้นยับเลยนะ
ดูดู
ได้ไหม นั่นนะมุนเลยเว้ยไปเดี๋ยว
เกี่ยวเกี่ยวกันเอาเลย
เอามันเล็กเนาะอันเล็กสุดเนาะอันเล็กอันเล็กอ่ะ อันเล็กเลยเออ ไม่มีแรงนะ
มามันก็
อืม ก็โตคนนั้นโตเลยออกมุนเลยเลย เอาไหม เด็กยาวกันมาเลยนู่นกันมา
เออ
ถึงเดี๋ยวต้องไปซื้อน็อตไม่ลาวตัวนี้
เออ มันเกิดอะไรขึ้น อืม มันล่อแล้วนะครับมันล่อแล้ว
นี่บีจะต้องยับออกเรื่องไหมนี่ กรีดมั้งไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
ฮะ
ไม่เบื่อมีชำนาญนะ มันโปรแล้ว ใช้พื้นที่ในการ ทำอะไร เอ้ยยังไง
เริ่มจะออกเลยนะครับทุกคนครับ วิธีแบบบ้านๆนะครับบ้านๆ วิธีนี้เป็นวิธีบ้านๆนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ไปร้านช่างดีกว่านะครับ <laughs> ไม่ต้องมาทำตามนะครับ แนะนำว่าไปร้านช่างดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับให้คนที่เขาทำเป็นทำดีกว่านะครับ
อุ้ย
แต่นี่เป็นการแบบว่าแก้ปัญหานะครับเฉพาะหน้าก่อนนะครับ
นี่ครับก็
เนี่ยครับ มุนกับมืออะไรมา ดูหน้าช่างนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็ สำหรับใครที่ ชอบนะครับสำหรับที่ว่ามีประโยชน์นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับกด แชร์นะครับแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลากดติดตามนะครับแล้วก็กดไปที่รับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เวลาผมลงคลิปมันจะแจ้งเตือนนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ น้องผมมันพลาดเองนะครับโหยควาย <laughs> ช่างมือใหม่นะครับ ช่างมือใหม่นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ช่างมือใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ